สวัสดีครับ เช้ามื้อนี้นะครับ เช้าวันจันทร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เช้านี้ที่สไปร์ฟาร์มนะครับบ้านหนองแปน ตำบลสาสมิง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มื้อนี้นะครับมีภารกิจนำส่ง งัวชุดสุดท้ายของสไปร์ฟาร์มไปอำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ ก็ได้อะตอมงัวซิ่งนะครับได้น้องไส้นะครับ เป็นคน นำส่งให้คือเก่านะครับ ชุดสุดท้ายนะครับห้าตัวสุดท้ายของสไปร์ฟาร์ม ต้องขอบคุณ เอฟ ซี เลาะเป็นเลาะทุกทุกท่านนะครับ ตั้งแต่ตัวแรกเนาะนะครับจนฮอดชุดสุดท้ายนะครับ ในฟาร์มของเสี่ยไป ยี่สิบตัวนะครับพี่น้องเบิดแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือแต่ฟาร์มนะครับพี่น้อง ฟาร์มเนื้อที่ ยี่สิบห้า ไร่นะครับ บริเวณในฟาร์มก็มี แปลงนานะครับประมาณสี่ไร่ให้เฮ็ดกินนะครับ มีที่พัก นะครับมีห้องพักนะครับมีห้องน้ำนะครับมีที่จอดรถนะครับมีฟาร์มมาตรฐานนะครับเฮ็ดไว้แบบ ยิ่งใหญ่อลังการเบิดหลายล้านเลยนะครับมี โรงเรือนเก็บฟางนะครับ มีโรงเรือนเก็บของมีสระน้ำมีแปลงหญ้านะครับแล้วก็มี ระบบประปาเนาะนะครับมี แทงน้ำนะครับ มีแปลงนะครับให้ผูกให้ล่ามนะครับ มี โรงเรือนที่กำลังสร้างใหม่นะครับตั้งใจว่าสิเอาไว้เฮ็ดงัวขุนนะครับ แต่เนื่องด้วยนะครับประสบปัญหาเรื่องของคนเลี้ยงนะครับก็เลย ต้องขายงัวออกเบิดคอกเบิดฟาร์มนะครับแล้วก็ สำคัญนะครับเสี่ยไปบอกว่าผู้ใดอยากมาสานต่อเนาะอยากมาเฮ็ดฟาร์มนะครับบ่ต้องลงทุนหลายล้านนะครับมาเช่าเอาไปเลยนะครับมาเช่าเฮ็ดนะครับ มาเช่าเลี้ยงนะครับ ให้เช่าฟาร์มนะครับ เสี่ยไปบอกว่าเอาปีละห้าหมื่นพ่อตกเดือนละ สามพัน กว่าบาทนะครับเอาปัตตานีพากันได้แล้วได้แล้ว <laughs> โอ้ย โอ้ เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้น อ้าวตัวน้อยนะครับลูกดูดอแปดห้าหนึ่งนะครับมาขึ้นก่อนหมู่นะครับนี่ ก็บริเวณเนื้อที่ทั้งเบิดเศร้าห้าไร่พี่น้องนะครับ ผู้ใดที่ อยากเลี้ยงงัวนะครับเพิ่นมีให้ครบเบิดสุยางนะครับ เพิ่นเอาปีละห้าหมื่นนะครับตกเดือนละ สามพัน กว่าบาทนะครับ นี่นะครับบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไป ไปเลาะเบิ่งนะครับสไปฟาร์มโดยเสี่ยสไปให้เช่าฟาร์มนะครับ เนื้อที่ ยี่สิบห้า ไร่นะครับได้โรงเรือนมาตรฐานได้ ได้ โรงเรือนเก็บของเก็บฟางนะครับได้ระบบประปาได้พื้นที่นะครับมี โรงเรือนที่กำลังก่อสร้างเพื่อที่จะเฮ็ดงัวขุนนะครับ ข้างล่างเป็นสระน้ำมีน้ำให้รดหญ้าเบิดปีนะครับมีแปลงหญ้านะครับเดี๋ยวจะสิพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ไปเบิ่ง เสี่ยต่อมเอางัวขึ้นก่อนนะครับ สุดท้าย <laughs> จะเฝ้ายอง
ขึ้นได้ลูกขึ้นได้น่ะโอ้ยโอ้ยเด็ดตาแต่ว่า
เออไป
เชิญพ่อ
ง่ายๆเบิ่ง
ขึ้นลูกขึ้นหา
จากความกว่าหมู่ไปเออ
เออไปดมน้ำหอมต้องอันหอมดีแต่เด้ ไปไป
เออ
โอ้ย โอ้ยแก่เมียหน่อยตัวนี้
เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งส่วนของ โรงเก็บเฟืองนะครับโรงเก็บหัวอาหารนะครับ ก็สร้างเป็นโรงเรือนมาตรฐานเลยนะครับนี่ คุณสไปร์บอกว่า ถ้าเกิดว่ามาเช่าฟาร์มแล้วนะครับอยากจะซื้อ ฟางที่เหลือใน ในโรง เรือนกะยินดีขายนะครับ เพิ่นซื้อไว้ปีนี้แปดร้อยก้อนนะครับ แต่ว่าเหลืออยู่ประมาณเจ็ดร้อยกว่านี่แหละนะครับ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งนะครับภายในโรงเรือน เก็บฟางนะครับโรงเรือนเก็บ หัวอาหารนะครับเนี่ยนะครับฟาง โรงเรือนเก็บฟางก็ให้ใช้คือกันเด้อ นะครับผู้ใดที่มาเช่า ฟาร์มนะครับ จะมาเลี้ยงงัวนะครับจะมาทำ งัวขุนนะครับที่เหลือนี่ขายหรือนะครับพี่น้อง ทั้งไกลทั้งไกลนะครับอยากได้ฟางนะครับนี่ มาเอาอยู่ที่สไปฟาร์มได้นะครับอยู่บ้านหนองแปนเด้อส่วนนี้ก็ให้ใช้คือกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่นะครับพามาเบิ่งนะครับ ออกจากบริเวณโรงเรือน เก็บฟางนะครับเก็บหัวอาหารนะครับ ก็สิเป็น ข้างล่างเนาะเป็นแปลงหญ้านะครับข้างหลังก็เป็นแปลงหญ้าคือกัน นี่นะครับแปลงหญ้าอยู่ประมาณ ห้าหกไร่นะครับพี่น้องที่คุณสไปร์บอกว่าปลูกไว้นะครับ กำลังสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับส่วนต้นไม้เด้อพี่น้อง ผู้ใดที่มาเช่าฟาร์มนะครับคุณสไปร์บอกว่าให้ดูแลรักษาซอยกันนะครับอย่าปล่อยให้งัวมา กินนะครับอย่าปล่อยให้งัวมาแทะมาเล็มมาเหตุให้มันหักมันโค่นนะครับส่วนของต้นไม้เด้อเพิ่นบอกว่าให้ดูแลซอยกันนะครับนี่เพิ่นปลูกต้นไม้ไว้หลายพี่น้องนะครับ แล้วบริเวณกว้างๆนะครับนั่นมีมีหญ้านะครับเอางัวมาปล่อยได้บ่คุณสไปบอกว่าเอางัวออกมาล่ามได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคันปล่อยนะครับย่านมันมากิน ย่านมันมาทำลายต้นไม้นะครับเพิ่นก็เลยบ่อยากให้ปล่อยแบบเป็นอิสระนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอาออกมาล่ามคือจังซี่นะ จูงออกมาล่ามไว้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดปล่อยไปเลยเนี่ยนะครับ ต้นไม้มันสมัยยั่งแล้วว่าแล้วแพงต้นไม้อยู่นะครับนี่นี่เป็นสระน้ำนะครับที่ใช้ รถแปลงหญ้านะครับพี่น้องนะครับก็รดกันเบิดปีเบิดศาสตร์บ่เบิดนะครับนี่ปลาในสระนี่เพิ่นก็บอกว่ากินได้เด้อ ผู้ใดที่มาเช่าฟาร์มนะครับมีคนมาดูแลฟาร์มนะครับอยากกินปลาในสระก็กินได้นะครับแต่ว่าบ่แม่นให้ตึกให้สู่ไปขายนะครับ ให้เอาไว้กินนะครับนี่ นี่เป็นต้นไม้ที่เพิ่นบอกว่าให้ดูแลซอยกันนะครับ ไปสิพาไปเบิ่งแปลงหญ้านะครับส่วนของระบบน้ำส่วนของสปริงเกอร์อันใดมันเพมันพังกะให้ดูแลเอาแล้วว่าให้รักษาซอยกันนะครับ นี่นี่ก็เป็นแปลงหญ้าคือกันเด้พี่น้องแต่ว่าช่วงนี้มันบ่ขึ้นเนาะแต่เกิดว่าเอามาล่ามเนี่ยนะครับ ล่ามให้งัวได้เล็มนะครับก็เอามาได้นะครับ แต่ว่าไม่ให้ ทำลายต้นไม้เพลินนะครับ นี่เป็นแปลงหญ้าที่มันปลูกไว้นะครับประมาณ ห้าหก ไร่นะครับพี่น้อง นี่เป็นแปลงหญ้านะครับ เพิ่นเฮ็ดไว้มาตรฐานเลยล่ะพี่น้องนี่ บรรยากาศดีๆเนาะนี่ เฮ้ย เอางัวงามๆมาปล่อย เล็ม แปลงหญ้าแนวนี้ คือสิมีความสุขดีไหมแต่ว่าเพิ่นตัดเด้ครับอยู่นี่ หน้านี้มันเกิดบ่ทันเนาะหญ้ากระได นี่เป็นแปลงหญ้านะครับ เขตเพิ่นกับเพิ่นห้อมหัวไว้เบิดละล่ะนะครับพี่น้องยี่สิบห้าไร่นะครับไปเลาะไปพุ่นละนะครับ มันก็เป็นแปลงหญ้าลงไปอีกนะครับ ต้นไม้ก็ดูแลให้เพิ่นเพิ่นว่า นะลงไปยี่สิบห้าไร่บ่น้อยเด้พี่น้อง เพิ่นให้เช่าปีละ ห้าหมื่น นะครับพี่น้อง รวมเบิดสุอย่างเลยนะครับนี่ ลงไปก็เป็นแปลงหญ้าพี่น้องนะครับ แต่ตอนเป็นหญ้าธรรมชาตินะครับ ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง จังใดก็ได้มาแล้ว ในบริเวณทั้งหมดยี่สิบห้าไร่นะครับอนุญาตให้ใช้ได้หมดนะครับ ห้องนอนห้องพักก็มีพนักงานมีคนดูแล ฟาร์มก็เอามาพักมาอยู่ได้เลยนะครับ โอ้ยเบิ่งทีละ เพิ่นให้เช่าปีละห้าหมื่นให้ครบเบิดสุยางนะครับปูนลงไปพื้นที่เพิ่น อันนั้นแปลงหญ้าธรรมชาตินะครับนี่ อันนี้เป็นแปลงหญ้าปลูกหรือมา อยากปลูกเพิ่มก็ได้เพิ่นว่านั่น ที่เปล่านั่นนะครับ แปลงหญ้าธรรมชาตินะครับอยาก ทำเป็นแปลงหญ้าเพิ่มก็ได้นะครับ เพิ่นอนุญาตให้เฮ็ดให้สร้างนะครับ แต่ว่าสิเฮ็ดหยังก็ให้ให้บอกเพิ่นแค่นั้นละพี่น้อง นี่เป็นสระน้ำเนื้อที่ประมาณสองงานเด้อพี่น้อง นะครับน้ำใช้ รดหญ้าเบิด ปีบ่มีขาดนะครับ แล้วก็นี่เป็นโรงเรือนที่เพิ่นสร้างใหม่นะครับ โรงเรือนส่วนนี้เพิ่นตั้งใจว่า สิเฮ็ดเป็นงัวขุนนะครับ ก็สามารถใช้ได้คือกันเพิ่นว่า อยากจะมาเฮ็ด แยกคอกมา เอางัวมาพักเอางัวมาไว้นะครับนี่ นี่เพิ่นก็เฮ็ดมาหลายแล้วเด้นี่ แต่ว่าบ่ทันแล้วโครงการเพิ่นเนาะนะครับ เพิ่นก็ให้ใส่คือกันด้านนู้นนะครับเป็นแปลงหญ้าธรรมชาตินะครับ สามารถตัดนะครับสามารถเอางัวมาล่ามได้ นะครับ ส่วนต้นไม้ดูแลซอยเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่ อยากมาเช่าฟาร์มเพิ่นนะครับเพิ่นบอกปีละห้าหมื่นนะครับ นี่ก็เฮ็ดไว้หลายเติบแล้วเด้พี่น้องเบิ่งทีละ ความตั้งใจนะอยากเฮ็ดแห้งนะครับ เพิ่นก็เป็นแปลงหญ้าอีกคือกัน ยี่สิบห้าไร่ บ่แม่นเนื้อที่น้อยๆเด้อพี่น้อง พุ่นน่ะเอา ยามหน้าฝนนี่คือสิงามดีขนาดเลยเขียวขจีดีขนาดเลย นะครับแปลงหญ้าธรรมชาตินะครับ ส่วนนี้ก็สามารถเอางัวมาพักมาเช่าได้นะครับพี่น้อง อยากต่อเติมก็ต่อเติมได้นะครับคุยกับเพื่อนเอานะครับ ระบบน้ำในฟาร์มนะครับเพื่อนเฮ็ด บ่อน้ำก็มีแทงผักเนาะ นะครับ ส่วนซัมเมอร์คันมันเสียค่ะให้ซ่อมเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมาเช่า ผู้ใดมาอยู่นะครับ เพิ่นบอกว่าคันมันเพมันพังให้ซ่อมให้ดูแลเอาซอยกันเพิ่นว่า นี่ ระบบน้ำในฟาร์มนะครับพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดไว้แบบเป็นมาตรฐานเลยนะครับในฟาร์มนะครับ น้ำให้งัวกินก็ไปเปิดเอาโลดจืดบ่ต้องหิ้ว บ่ต้องลากสายยางให้มันยากนะครับ อีกอย่างฟาร์มเพิ่นก็ เฮ็ดรั้วรอบขอบชิดไว้เบิดแล้วนะครับด้านข้างเฮ็ดเป็น รั้วลวดหนามนะครับ นี่เป็นบริเวณโรงเรือนนะครับ เฮ็ดทั้งเบิดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สิบสองล็อกนะครับพี่น้องโรงเรือนเพิ่นนะครับ มีทั้งเบิดสิบสองล็อกนะครับ เฮ็ดมาตรฐานแห้งเฮ็ดเบิดไปหลายล้านเลยล่ะพี่น้อง ระบบฟาร์มเพิ่นนะครับนี่ แต่ว่าตอนนี้นะครับเพิ่นบอกว่า หยุดซะก่อน นะครับโครงการพัฒนางัวเอฟนะครับ หนึ่งบ่มีเวลาสอง บ่มีคนดูแลให้นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ห้องพักนะครับพี่น้อง นี่เป็นห้องพักนะครับ นี่ พนักงานนะครับมีลูกน้อง มาคอยเฝ้าฟาร์มนะครับก็สามารถที่จะมาพักที่นี่ได้เลย นะครับนี่เป็นห้องพักนะครับมองนั่นเป็นครัวนะครับ เป็นหมองนั่งเล่นเป็นร่องจอดรถนะครับเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำสะอาดสะอาดนะครับยังใช้การได้ดีนะครับนี่ ส่วนหมองนี้เป็นหน้าเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบอกว่า เฮ็ดเลยเพิ่นว่า เฮ็ดหน้ากินได้เลยนะครับนี่ ในแต่ละปี เฮ็ดได้เลยบ่ต้องเฮ็ดแบ่งได้พี่น้อง ผู้ใดมาเช่าก็เฮ็ดหน้าเอา นะครับได้เท่าใดก็เอาไปเลยนะครับ เพิ่นคิดแต่ค่าเช่านะครับปีละห้าหมื่นแค่นั้นนะครับ นี่เนื้อที่หน้านะครับก็ประมาณ เพิ่นว่าประมาณสี่ไร่นะครับส่วนของหน้านะครับ เบิ่งทีล่ะ ความตั้งใจนะครับ ผู้ใดอยากมาสานต่อเนาะนะครับผู้ใดอยากเลี้ยงงัว นะครับบ่ต้องลงทุนเองนะครับเฮ็ดเบิด เป็นหลายๆล้านนะครับ ก็มาเช่าเอานะครับปีละห้าหมื่น นะครับสิบสอง สี่ สี่ สิบแปด ตกเดือนละ สามพัน กว่าบาทนะครับพี่น้อง เอาพี่น้องสอบถามคุณสไปเด้อ ผู้ใดสนใจอยากเช่าฟาร์มเพิ่นนะครับนี่ ปีละห้าหมื่นนะครับ เนื้อที่ยี่สิบห้าไร่นะครับ มีให้ครบทุกอย่างสำหรับฟาร์มวัว นะครับ โทรหาคุณสไปได้เลยนะครับขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้อง นะครับมาถ่ายตั้งแต่งวดเต็มคอก จนเบิดคอกนะครับจน อ บอกกล่าวว่าฟาร์ม บอกกล่าวว่า ฟาร์ม จนมาบอกกล่าวพี่น้องว่าตอนนี้นะครับถึงบ่ได้เลี้ยงนะครับแต่ก็ยังจะให้เช่าฟาร์มอยู่นะครับสไปฟาร์มบ้านหนองแปนตำบลสะสมิง อำเภอ วารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับขอบคุณหลายๆสอบถามเสี่ยสไปเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ